กองกำลังชายแดนไทย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นดังปราการที่แข็งแกร่ง ดูแลพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตลอดลำน้ำโขงและน้ำเหือจากจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมลงไปสู่มุกดาหาร
สวัสดีครับกับผมหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่สองศูนย์เจ็ดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
สวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ
กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาลในการสกัดกั้นป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรามีดังต่อไปนี้ครับ
ปลุกชุมชนให้เข้มแข็ง เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ปราบปรามสกัดกั้น ยึดทรัพย์ผู้ค้า กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ในฐานะงานที่รับผิดชอบในการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลทุกข์สุขและความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ชายแดน ปัจจุบันกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และสาธารณสุขทำการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ เพื่อให้สังคมปลอดภัยจากพิษภัยของยาเสพติด ที่ผ่านมาได้เข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นในหลาย ๆ หมู่บ้าน เพื่อทำการตรวจสอบพื้นที่ ค้นหาผู้ค้า ผู้เสพ ตรวจยึด จับกุม ผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และค้นหาผู้ป่วยจิตเวช เพื่อช่วยนำเข้าระบบบำบัดฟื้นฟู รวมถึงเป็นการกดดันกลุ่มขบวนการในพื้นที่ของหมู่บ้าน
ด้วยความปรารถนาดีจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับ
กองกำลังชายแดนไทย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นดังปราการที่แข็งแกร่ง ดูแลพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตลอดลำน้ำโขงและน้ำเหือจากจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมลงไปสู่มุกดาหาร